แลกเลือดคืออะไรแลกยังไง
กดเหมือนตายยากอะ ไปกดที่เพื่อนเอาเพื่อนลุกขึ้นมามันจะหายเจ็บครึ่งหนึ่ง หมายถึงหมายถึงถ้าเพื่อนเจ็บอยู่ถ้าเราไปแลกปุ๊บเพื่อนก็จะหายปกติเงี้ยเราเจ็บแทน เป็น perk ของตัวเนี้ยตัวที่เล่นเนี่ยซาลีน่าเนี่ย แต่พอเราแลกแล้วเราจะติดเราเราติดสถานะ
ห้ามฮิว
มันเรียกว่าอะไรฮิวไม่ได้ประมาณหนึ่งนาทีอะ ไอ้เหี้ยแล้วโทเทมไปเกิดตรงนั้น คือกูเห็นแสงสีส้มเว้ยวันนั้นนะแต่กูไม่เข้าไปเช็คคิดว่าคงเป็นเพราะประกอบฉากมันคงไม่เกิดหรอกมั้งตรงนั้น
เนิร์ด
บ้านหลังบ้านไมเคิลใช่ไหมบ้านเล็กหลังบ้าน
มาบ้านเล็กเนิร์ดมาบ้านเล็ก อยู่เจอมึงปะ
ยังไม่หายใจหาย
เจอตัวเทมไฟว่ะ ขวาล่าง
ตรง ตรงซ้ายของบ้านเล็กมีโทเทมอันหนึ่ง โทเทมไฟมึงก็ถอยมาเลยนะ ไปหามึงเลือก
เนินเหรอ โทเทมโทเทมขาวอยู่ไหนนะ
อยู่ไป นี่นี่นี่ขวาซ้ายมือกูนี่
โอ้โหย
เฮ้ย
ไปเล่นล้มตรงไหนมองไม่เห็น
บนเนาะ
ตรงไหนวะ
ขวาบนขวาบน
ขวาบน
แต่โทเทมอ่ะ
อ่าอ่าอ่า อันนั้นคือขวาบน
มีคนอยู่ใกล้ๆอยู่
มีบาร์บีคิวแน่ๆแฟนฟุบกำเลยเนี่ย
กระทืบ เอ้าเขาเล่นอยู่กับอีกคนนึงอ่ะ
เดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วย อุ้ย
อ้าว ล้มเร็วเกิน
ไปวิ่งมาทางบ้านเล็กนะช่วยเสร็จเดี๋ยวมาแลกเลือดนี่
มึงจะแลกเลือดทำไมเล่า ใจเย็น เขารู้หมดแล้วว่าทุกคนอยู่ไหนเนี่ยตอนเนี้ย ไอ้เหี้ย ทันไหมเนี่ย มาแล้วไกด์ อยู่กันนี่อยู่กันนี่
ถึงเสาแล้วถึงเสาแล้ว
แบงค์กูยังฉีกออกจากเสาไม่ได้นะ ฉีกได้แล้ว
มันกดใช้ไงวะเล็ก มันไม่มีใครขึ้นให้ใช้อะ ต้องล้มเพื่อนเพื่อนล้มเลยเหรอถึงจะแลกได้
แลกเลือดคืออะไรแลกยังไง
เป็น perk ของตัวเนี้ยตัวที่เล่นเนี่ยอารีนาเนี่ย
ต้อง กดฮิวแล้วก็กดแลกเลือด ต้องฮิวก่อนค่อยแลก ฮิวแป๊บนึงอ่ะ เหมือนใช้เข็มอ่ะ แต่กด
กด E ใช่ไหม
กด E
อ่าโอเค จะได้จำปุ่มถูกว่าจอย
ไกลไม่ต้องมาปั่นเลย
โทษทีไม่ได้บอก
ตกมาแล้วแหละ อ๋อ
ไม่ได้ เนี่ย
กด E
ก็มันไม่ได้เมื่อกี้กดปุ่มตายยากก็คือมันไม่ทำงานให้เมื่อกี้
อ้าว ชิบหายแล้ว
ตามหากูเล็ก
พยาบาลวิชาชีพเหรอ
ไม่น่ากูไม่น่าย้อนเลยไม่ ของบิง
แล้วกูก็ฮิวไม่ได้ นี่อยู่ข้างหลังอะไกด์ เขามี Nurse Calling หรือเปล่าระวังนะ มาฮิวให้ หยุดหยุด แถวนั้นมีเครื่องป่ะแบงค์
นี่
หลุมสามเลย
ตรงเนิน
ไปไปช่วย เดี๋ยวนี้ปั่นเครื่องรอ
เอา
นี่หว่าเมื่อกี้
ปอดกำบัง
ฉีกไกด์ฉีก
โอ้โห
วิ่งแม่นจังวะ
แล้วแล้วมีปอดกำบังด้วยไงเวทีเดียวลง
แบงค์อยู่ไหนอะกูอยู่ขวาล่าง อยู่ขวากลางแล้วตอนเนี้ย
โอ้ย
ตีแล้วมีดยากด้วยมี calling นะ ถ้านั่งอยู่แล้วมาอย่างนั้น
สรุปมี
ถ้านั่งอยู่หลังไม้ใกล้เสาขนาดนั้นแล้วมันวิ่งมาได้
เชี่ยเอ้ย เจอกูอีก ใกล้อย่าไปอยู่ใกล้แบงค์ให้ไปแทงหลังไป ฮิวให้ฮิวให้เอ้า หยุด
เอ้าเว้ย
เออมันกดฮิวตัวเอง แบงค์เล่นให้ได้นะ ไปช่วยอีกที เดี๋ยวนี้ไปวิ่งบล็อกแบงค์
ครับไปบ้านใหญ่เอ้ยบ้านเล็ก หลงนะ หลงไกลมาก
น่าจะกลับว่ะ เดี๋ยวกูให้เจอ กลับตะขอ
มันเจอผม เอ้าโดน
ฉีกไป ฉีกไป เดี๋ยวช่วยให้
เอ๊ะสงสัยล่ะทำไมมันแลกเลือดไม่ได้วะ
เอ้าติด
ไม่ไม่สวยนี่นี่มาช่วยบล็อกให้ทีนึง ลองอีกไหม
ลองลองลอง
เอ้า
อ้าวแล้วเอาถ้าใช้กล่องคือไม่ได้ว่างั้นเหรอ
เออ ต้องใช้ perk
คือคือถ้ากดเมื่อกี้อะกูกดทีกับกล่องให้มึงแล้วกดใช้
ไม่ได้ ไม่ได้
เอาโมลิ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทิ้งเกมใหม่ถือว่ามาลองกัน เฮ้ยกูก็ลืมนี่หว่ากูวิวไม่ได้
แอบไว้ก่อนก็ได้แบงค์ เดี๋ยวกูฉีกออกจากเครื่องนี้ให้
อ่า คือคือถ้าฮิวกับกล่องแล้วแม่งใช้ไม่ได้ต้องฮิวธรรมดา ถึงจะใช้ได้ perk อะ มึงแรกเล่นเล่นบนอยู่ใช่ไหมเล็ก
ใช่ อยู่บน เล่นยากคนนี้ เฮ้ย เฮ้ย ลายเข้า ไอ้สัตว์ เด้งบังหน้าจอเลย
ดีมันมันหลุดไปแล้วมัน
จีจี้
ดีแล้ว
ทิ้งทิ้งเกมนี้เราถือว่าเราลองกัน
เชี่ย โอ้ย บังลายบังหน้าจอ
โคตรเก่งไงสัตว์ จุกแบบลายบังหน้าจอ
มันมัน เออ เขาไปแล้ว เขาวางไปแล้ว ทิ้งไหม ไม่ทิ้ง ปั่นเลย
ปั่นอยู่ โอ้ย
เย้ยตกใจมึงแล้วแหละ
ไม่ทันเล็ก เนี่ยมีดค้างเนี่ยเนอะปลายมีดอ่ะปลายมีดทิ้งช้ามากอ่ะ
ไม่หลุด โอ้ผ่านไหมรอบนี้ ไอ้เหี้ยกูจะตอบไลน์ก็ไม่ได้
เนี่ยเนี่ยไปปะ
เนี่ยมา
เอ้า
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ระยะนี้มันน่าจะไม่เห็นละ
แล้วแล้วทำไมมึงไม่แลกเลือดเมื่อกี้ <laughs> มาอยู่ให้ เอ้า
วิ่งไปทับไม่ถึงไม้เลยเล็กมันอุ้มก่อนมันก็เห็นอยู่
<laughs> เดี๋ยวกูตอบไลน์ก่อนเอาฮิวสิ เอาฮิวซะแล้วเลย แล้วมึงจะทำไมมึงทำทำไมมึงแลกเลือดทำไม
ก็ไปตรงอื่นไง เฮ้ยแต่เนี่ยเล่นได้ป่ะไปปั่นให้มันหน่อย
เขาเล่นอยู่บ้านใหญ่นะ
มาเล่นได้เอาท้ายเกม มาเล่นได้เอาท้ายเกมนะเนี่ยนะ
เขาไปบน เครื่องอยู่ไหนบ้างอ่ะ แยกคนละเครื่องเลยก็ได้
เครื่องอยู่บน อยู่ใกล้ๆเนี่ยเมื่อกี้เนี่ยมันปั่นเครื่องที่กูขึ้นเมื่อกี้
เนี่ยอยู่กับเนี่ยตอนเนี้ย
ปั่นอยู่บ้านใหญ่
ปั่นเลยกูยืนดูพวกมึงปั่นอยู่ น่าจะไกลระยะอยู่นะ
เฮ้ยมันหาเนี่ยไม่เจอว่ะเนี่ยมันซ่อนอยู่กันวะ เป็นบ้านไปแล้วมั้งอ่ะ
แพ้ซ่อนแอบเหรอไอผีตัวนี้แพ้ซ่อนแอบเหรอ
อยู่อยู่อยู่แถวเนี้ยอยู่
กูดูวิ่งวิ่งดูเครื่องข้างล่างมีอีกไหม หมดแล้วนี่
บ้านใหญ่ห้าสิบ
ไอ้เหี้ยหาเมียไม่เจอเว้ย
เต็มที่ก็ได้ออก เต็มที่ก็ได้ออกสองวะเกมเนี้ย
ไอ้เหี้ยอยู่เครื่องบ้านใหญ่ กูฉีกออกมานะเขาไม่เจอกูนะ
บิงไปบ้านเล็ก
มาดิ
อยู่กับพี่เดชแล้ว
เอาไอ้เหี้ยกูโดนเรียกไปเลยมึงไม่ให้กูเจอทำไม
ไปเล่น
ๆก็กูเห็นมันกำกูคิดว่ากำทะลุของล่าง เอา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 ติดเหี้ยอะไรเอาเกี่ยวเหี้ยอะไรเนี่ย ไอสัตว์ไม่บิงบิงสองเสือกไม่บิงนะ
ไปแล้วไปแล้ว
อ้าวดึงหลัง เครื่องเสร็จนะหาประตูได้เลย
โดนดึงออกจากเครื่องเลยอะ แม่งยิงไม่ดึงเครื่องออกจากเครื่องเลย
แต่ประตูสัตว์อยู่บนอีกคิดว่าอยู่บ้านเล็ก อยู่ซ้ายขวาเลยเล็กข้างบน
เชี่ยมันไม่เอากูนะ
ขอรอตายยากกลับมาก่อนได้ไหม
ได้ได้ได้แอบเลยแอบเลย เดี๋ยวกู กระดึบเข้าใกล้ประตู
เห็นกูเล็กกูลากมาบ้านเล็กเปิดประตูเลย ไม่เอาไม่เอากลับกลับ เปิดคานิวาลอยู่
สัตว์เอ้ย
ถึงไหม ห้าสิบ มาถึงไหม
เอ้ยตายยากทำไม
โอ้ยตายตายตาย
พยายามจะพยายามตอนนี้อยู่สายล่าง
อ่ะกูเปิดไปเลยแล้วกัน ซ้ายล่าง มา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 รับได้
เอ้ยหลงไปแล้วนั่นน่ะ
ครับระวังบิงดักนะ ดูย้อนเอาเอง
แลกเอาแลกไม่ได้ ไปยิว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 บุญยังอยู่
กลับมาอุ้มว่ะ ไม่แบงค์เขาดักประตูไปฮิวไปฮิว
เขาโมลีได้นะเขาโมลีเขาจะเก็บหมด
เขาเขาจะเก็บสี่นะ
โมลิแล้วว่ะ
มึงว่ากูอยู่ตรงนี้ มึงว่ากูอยู่ตรงนี้เขาจะเห็นไหม
กูบูนกูหมดแล้วนะกูโดนโมลิ
อ่าชิบหาย ได้ห้าสิบ วัดสิครับอย่างเงี้ย วัดสิครับเขาวิ่งไปนู่นเราจะวิ่งทันไหม ทางด้วยไอ้สัตว์ กะจะลอดช่องเมื่อกี้ไง
ไม่มันมันบิงทัน ก็ตีพลาดแล้วมันก็บิงทันอยู่ดีอะว่า ต้องจุกหน้าประตูอะ สามหมื่นสองแต้มตันไปเลยจากกิลเลอร์